ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้า อิทธิฤทธิ์บุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์ สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนา จะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติชินได้ยินแต่คำเยินยอ พวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลีย เปลี่ยนดำเป็นขาว เปลี่ยนขาวเป็นดำ อำนาจอยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจความทุกข์ยาก
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะฮะ ก็ไม่ได้พบกันนาน วันนี้ มีเรื่องสำคัญจริงๆอยากพูด เพราะว่า 18 ปีที่คนไทยเรามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่ก็ละเลย คำว่าละเลยนี่ไม่คิดที่จะ แก้ไขปัญหา ปล่อยให้ปัญหามันเรื้อรังมา 18 ปีแล้วเนี่ย และผมมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปมันก็ยังมีการ ทะเลาะเบาะแว้งมีข้อขัดแย้งกันมีการกล่าวหากัน มีการใส่ร้ายกันเกิดขึ้น คือพูดง่ายๆคนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากให้ใครได้ดี นะคือตัวเองเก่งทุกเรื่องนะคนไทยส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งทุกเรื่องคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยถูกต้องนะตามหลักการหมดแต่หลักการเนี่ยที่คิดเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้หลักการที่คิดมันเป็นหลักการอะไรหลักการของใครนะแบบไหนมันขัดต่อชาวโลกไหมไอ้หลักการแบบนี้นะ เอาละ18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2549 เนี่ยนะ เราอยากย้อนพูดไปสักนิดนึง เหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่มีการยึดอำนาจเกิดขึ้นเนี่ยผมต้องขอพูด ตามตรงจริงๆว่า ข้อขัดแย้งของคนไทยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสองเหตุการณ์นะไม่ว่าจะเป็นปี 2549 ที่มีการยึดอำนาจเกิดขึ้นหรือปี 2557 ที่มีการยึดอำนาจเกิดขึ้นเนี่ย ทั้งนายสนธิและนายสุเทพเนี่ย บอกตามตรงคือตัวต้นเหตุ ทั้งสองคนเนี่ย ไม่ใช่ผู้นำทางศาสนาไม่ใช่ผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ใช่ผู้นำใดๆทั้งสิ้น เป็นมนุษย์คนหนึ่งโนเนมแต่สามารถทำให้คนนี้เชื่อได้ สามารถทำให้คนเนี่ยหลอกคนไปเชื่อได้หลอกคนเอาเรื่องโกหกเนี่ย มาปั้นน้ำเป็นตัวจนเชื่อได้จนสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศชาติทุกวันนี้เนี่ยนะเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในแต่ละครั้งเนี่ย ประเทศชาติเสียหายเท่าไหร่ ใครได้รับความเดือดร้อน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประเทศชาติเสียหาย สูญเสียไปเท่าไหร่ นับหมื่นนับแสนล้านนับล้านล้านทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นหนี้นับล้านล้านบาทเนี่ย ใครได้รับความเดือดร้อนผมถามดู ต้นเหตุมาจากใคร แล้วเรื่องที่พูดเนี่ย ทั้งนายสนธิและนายสุเทพเนี่ยรับผิดชอบไหมที่สร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ย ในอดีตเนี่ย ใครรับผิดชอบ เอาละ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ที่ไอ้พวกทหารมันออกมายึดอำนาจเนี่ยเพราะอะไร เพราะอะไร ที่ทหารมันยึดอำนาจเนี่ย เพราะว่าสถาบันกษัตริย์ เห็นว่า ประชาชนมีข้อขัดแย้งกัน เกรงว่าจะลามปามเกรงว่าจะลามปาม จนทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นนี่คือความคิดของพวกสถาบันกษัตริย์ ทุกครั้งที่มีการชุมนุมเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีประชาชนนี้ลุกขึ้นมาชุมนุมเกิดขึ้นนั้น สถาบันกษัตริย์คิดที่จะยึดอำนาจ เพราะไม่อยากให้ประชาชนเนี่ย มีการปะทะกันเกิดขึ้นจนลามไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสถาบันกษัตริย์เขากลัว เขากลัวว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงการเปิดปกครองประชาชนลุกฮือขึ้นมาเขาจึงใช้ทหารเนี่ยมายึดอำนาจ นะเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาฟังให้ดีนะนี่ผมพูดชัดๆเลย สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เกรงว่าเมื่อประชาชนเนี่ยเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ไม่รอด เขาก็เอาทหารมายึดอำนาจแต่เขาลืมคิดไปว่าไอ้ทหารที่มายึดอำนาจเนี่ย มันมีความเดือดร้อนตามมาอีก เพราะทหารพวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่ยาม มีอาวุธปืนเท่านั้นเองแต่ไม่มีความสามารถที่จะบริหารประเทศลืมคิดข้อนี้ไป นะ นี่คือที่มาของมัน ทำไมสถาบันกษัตริย์เอาทหารมายึดอำนาจจู่ๆทหารจะมายึดอำนาจเองได้ไง ถ้าไม่มีการลงพระปรมาภิไธยอ่ะ แสดงว่าทั้งหมดเนี่ย เกิดจากสถาบันกษัตริย์ที่เอาทหารมายึดอำนาจ แล้วความเสียหายที่ประเทศชาติได้รับความเดือดร้อนจากทหารที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย ใครรับผิดชอบอีก ประชาชนซวย ชุมนุมกันก็ซวยประชาชนก็ซวยเอาทหารมาบริหารประเทศก็ซวย นะ ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยมันมีความแปลกอยู่อย่าง พอประเทศชาติเดือดร้อนแล้วเนี่ย มันมีพลังมืดพลังเงียบที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันทีเลยนะ อยากฟังไหมพลังมืด พลังความอยากการมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร ทั้งนายสุเทพเทพทั้งนายสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาเรื่องตอแหลทั้งนั้นจนประเทศชาติเสียหายเนี่ยถามว่าไอ้เรื่องตอแหลที่ตอแหลกันขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบ และไอ้คนที่เชื่อน่ะเมื่อเชื่อไปแล้วเนี่ยใครได้รับความเดือดร้อน มีการขอโทษไหมมีการปรับปรุงไหมมีการแก้ไขไหมทุกวันนี้เนี่ยมีใครจะรับผิดชอบ เอาละ สิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศชาติ จนนำไปสู่ การเกิดขึ้นของพรรคก้าวไกลการเกิดขึ้นของกลุ่มคนที่เรียกว่าสีส้มอะไร อะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากความต้องการของประชาชนเมื่อเขาเห็นว่าไอ้ทหารพวกนี้เนี่ยเข้ามายึดอำนาจแล้วเนี่ยมันเข้ามาแดกกันอย่างเดียว จริงไหม มันเข้ามาแดกกันอย่างเดียวจริงไหมผมถามว่าจริงนะ ผมถามว่าไอ้คนพวกนี้เข้ามาบริหารประเทศทำให้ประเทศชาติได้รับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีการพัฒนา ประเทศชาติไปในทิศทางที่ดีไหมผมถามดูเนี่ย ไม่มี ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เพราะมันเข้ามาแดกกันอย่างเดียว เมื่อมันเข้ามาแดกกันอย่างเดียวเนี่ยนะจากความต้องการเพียงต้องการสถาบันต้องการให้ ไม่ให้บัลลังก์ตัวเองเนี่ยนะ ล่มสลายเนี่ยเอาทหารมายึดอำนาจเนี่ยเกรงว่าประชาชนจะปะทะกันเกิดขึ้นเกรงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นเนี่ยนะเนี่ยจุดเดียวเนี่ยเอาทหารเข้ามายึดอำนาจแต่ความเดือดร้อนตามมานี่เยอะแยะไปหมดเลย เมื่อประชาชนพลังมืดเขาทนไม่ได้ เมื่อพลังมืดทนไม่ได้เนี่ย นะ เขาก็คิดว่า นายกทักษิณน่ะ ก็ไม่ได้กลับเมืองไทยแล้ว เขาคิดว่านายกทักษิณเนี่ย คงไม่มีโอกาสได้กลับเมืองไทยแล้ว ไอ้พลังมืดพวกนี้เนี่ยมันจึงหันมากับสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคความอนาคตใหม่หรืออะไรเนี่ยนะ มันเป็นพลังมืดที่คิดว่าเป็นทางเลือกใหม่ เป็นทางเลือกใหม่ เพราะเขาเหม็นหน้าไอ้พวกทหารที่สถาบันกษัตริย์เอามาบริหารประเทศเขาเหม็นหน้ามันเข้ามาแดกกันอย่างเดียวอ่ะ มันจึงเกิดไอ้พวกนี้เกิดขึ้นไอ้กลุ่มเนี่ยด้อมส้มด้อมส้มอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมันเป็นทางเลือกใหม่ของพวกเขา เมื่อเขาเห็นว่านายกทักษิณไม่มีโอกาสกลับมาเนี่ย ทางเลือกของพวกเขาก็คือหันไปสนับสนุน พรรคการเมืองใหม่อย่างพรรคก้าวไกล เพื่อมาจัดการกับไอ้พวกทหารนี่เพื่อมาเลือกตั้งให้พรรคก้าวไกลเข้ามาบริหารประเทศจะไอ้พวกทหารนี่มันจะได้ลงบัลลังก์ลงจากอำนาจไป นะนี่คือความต้องการของพวก พลังมืดที่มันอยู่ ใต้ดินที่คนหลายหลายคนมองไม่เห็นว่าไอ้พวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไอ้พวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้คิดที่จะแก้กฎหมายม.112 อะไรพวกนี้ไอ้ม.112 มันไม่มีทางที่จะแก้ได้เลยถ้าตราบใดนะที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมันยังถูกครอบงำอยู่ นะมึงไปแก้ ไอ้แก้ให้คนไม่ได้เชื่อเรื่องศาสนา มึงพากันไป ทำให้คนไทยเนี่ยนะเลิกเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะมึงถึงไม่แก้กฎหมายมึงม.112 ได้ เพราะไอ้คนไทยเนี่ยมันถูกครอบงำมาทั้งชีวิต แก้เรื่องกฎหมายให้ได้เรื่องศาสนาให้ได้ก่อน ว่าทำไมถึงเชื่อเรื่องนี้เดี๋ยวแม่งคนศาสนาพุทธไปเชื่อเจ้าแม่กวนอิมคนศาสนาพุทธไปเชื่อพระพิฆเนศมันเชื่อกันทุกศาสนาเลยใครมีเอาอะไรมาไอ้คนพวกนี้แม่งเชื่อหมดเนี่ย ผมถามว่ามึงทำให้คนไทยเนี่ยเลิกโง่ก่อนเลิกโง่ก่อนก่อนที่ไปฉลาดเนี่ย ฮะ ศาสนาอะไรมันเชื่อกันหมดเนี่ย ที่จะไปแก้ม.112 เนี่ยคนไทยมันถูกครอบงำมาทั้งชีวิตมันกี่ร้อยปีกี่พันปีมาแล้วอ่ะผมถามดูเนี่ยฮะ จะไปคิดแก้ได้ยังไงม.12 อ่ะ เขาไม่แก้กันหรอกเขาถูกครอบงำมาแล้วเขาก็คิดว่า ประเทศไทยนี่มันต้องอยู่กับสถาบันกษัตริย์ถามว่า ไอ้ม.112 กับพวกข้าราชการมันคู่กันไหมสถาบันกษัตริย์กับพวกข้าราชการมันคู่กันไหมเขาได้ผลประโยชน์ร่วมกันมาทั้งชีวิตเนี่ย ข้าราชการมันไม่มีสถาบันกษัตริย์มันก็อยู่กันไม่ได้ เพราะอะไรมันแดกกันไม่ได้ เมื่อมันแดกกันไม่ได้เนี่ยมันไม่มีสถาบันกษัตริย์มึงจะเอาแบบอเมริกาอย่างเงี้ยเหรอมึงจะเอาอะไรมาแดกอะ อย่าลืมนะการคิดที่แก้ม.12 เท่ากับล้มกระดานทั้งประเทศเลยนะไม่มีข้าราชการแบบนี้อีกต่อไปนะ พรรคก้าวไกลไอ้พวกที่บ้าคลั่งไอ้ด้อมส้มทั้งหลายพวกมึงเลิกคิดได้แล้วจะคิดแก้ม.12เนี่ยนะนี่หันมาพูดเรื่องไอ้พวกพลังมืดที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะไม่อย่าลืมประเด็นผมกำลังหันมาพูดไอ้พลังมืดที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เลยยกตัวอย่างเรื่องไอ้ม.12ไอ้พลังมืดเกิดขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากไอ้คนพวกนี้คิดว่านายกทักษิณเนี่ยไม่มีโอกาสกลับประเทศไทยแล้ว ส่วนหนึ่งคือความหวังของคนยากคนจนที่หันไปสนับสนุนแล้วเลือกไอ้พรรคก้าวไกล14ล้านเสียงนี่คือยกตัวอย่างเพราะฟังคนนู้นพูดฟังคนนี้พูดฟังนักวิชาการส้นตีนเรียนจบด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ทั้งหลายเนี่ยวุฒิภาวะมึงไม่มีมึงมีแต่ปริญญาเท่านั้นเองเลยคิดกันไม่เป็นฟังเห็นฟังคนนู้นพูดฟังคนนี้พูดฟังมานานแล้ว ตอบโจทย์ให้มันได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตอบโจทย์ก่อน มันเกิดจากอะไร คนไทยเนี่ย มันเป็นคนยากคนจนส่วนใหญ่แล้วมันต้องการที่พึ่ง คนเสื้อแดงคนยากคนจนคนรากหญ้าต้องการนายกทักษิณ พวกมึงก็สร้างไอ้เหี้ยสนธิขึ้นมาสร้างไอ้เหี้ยสุเทพขึ้นมาไปขับไล่กันทั้งตระกูลเลยคนเขาทุ่มเททำงานให้ประเทศชาติคนเขารักชาติคนเขามีเงินทองมากมายมหาศาลแล้วเขาไม่มาโกงไม่มาแดกหมูไอ้พวกทหารนี่หรอก ไอ้พวกทหารยามพวกเหี้ยเนี่ยมันเงินเดือนมันเท่าไหร่ทุกวันนี้ไอ้ประยุทธ์มีเงินเป็นแสนแสนล้านบาททุกวันนี้ไอ้อนุพงศ์เอาเงินไปฝากสิงคโปร์เป็นหมื่นๆเป็นแสนแสนล้านบาทถามว่ามึงคิดจะไปตรวจสอบกันมั้งไหมไอ้ศรีสุวรรณส้นตีนไอ้คนนู้นคนนี้ส้นตีนเนี่ยถามดูเนี่ยมึงหุบปากกันทำไม หุบปากกันทำไม ทุกวันนี้ประเทศไทยมันไม่มีเงินมันเป็นหนี้สินเขานับล้านล้านบาท ถามว่า ทำไมหุบปากตอนไอ้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีทำไมหุบปาก คนดีๆคนเขาต้องการบริหารประเทศมึงก็ยัดข้อกล่าวหาเขารังแกเขานะดันเขาผลักสายไล่ส่งเขาจน เดินทางออกนอกประเทศกันหมด คนดีๆเดินทางออกนอกประเทศไปหมด ไปยัดข้อกล่าวหาเขายัดคดีใส่ร้ายเขาอย่างงู้นอย่างนี้ทำสารพัดทุกวันนี้เนี่ยประเทศที่มันชิบหายเนี่ยมันมาจากไอ้คนเหี้ยๆพวกไอ้สนธิไอ้สุเทพ ทหารส้นตีนทั้งหลายเนี่ยถามว่ามีใครรับผิดชอบไหม ไปเอามาดิไปเอาทหารมาบริหารประเทศเนี่ยมายึดอำนาจเนี่ย นี่คือคำตอบของมัน นี่คือคำตอบของมันเอาละ ถามว่า อยากถามเหลือเกินว่า สถาบันกษัตริย์เนี่ย คนที่รักสถาบันกษัตริย์คนที่ทุ่มเทให้สถาบันกษัตริย์ตัวจริงคือครอบครัวชินวัตร คนที่รักสถาบันกษัตริย์เนี่ยแต่เพราะไอ้พวกไอ้สนธิไอ้สุเทพ มันสร้างเรื่องขึ้นมาจนทำให้เขาเนี่ยต้องหนีออกนอกประเทศไป วันนี้เนี่ย ถ้าสถาบันกษัตริย์ปล่อยให้ไอ้ประยุทธ์บริหารประเทศอีก2 ปีเนี่ย2 ปีเท่านั้นไม่เกิน2 ปีเนี่ยไม่มีบัลลังก์ เพราะไอ้ด้อมส้มไอ้พวกก้าวไกลมันขึ้นมาแล้ว14 ล้านเสียงแล้ว พอเขาลุกขึ้นมาเขาไม่ต้องการทหารเขาเกลียดทหารมันจึงลุกขึ้นมาต้องการแก้ม.112มั่งต้องการล้มเจ้ากันมั่งนี่พูดตรงๆเลย ดีนะที่นายกทักษิณเนี่ยกลับไป ท่านสามารถเรียกศรัทธาคนเสื้อแดงเนี่ยนะ ให้กลับมาสนับสนุนท่าน คนเสื้อแดงเชื่อใจท่านและไอ้ดอมส้มเนี่ยมันก็เปลี่ยนใจกลับมารักท่าน กลับมายืนอยู่กับท่านต่อไป เพราะเขาต้องการคนบริหารประเทศเขาไม่ต้องการล้มบัลลังก์คนเสื้อแดงเนี่ยเขาต้องการอยู่ด้วยกันอย่างสันติ มันก็มีบางตัวเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์ส้นตีนที่อยู่ต่างประเทศหลายๆคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง มึงจะเปลี่ยนกันได้ไหมตราบใดที่คนไทยเนี่ยมันยังถูกครอบงำอยู่เนี่ย ตอบโจทย์ให้ได้ก่อนถ้าตอบโจทย์ไม่ได้เนี่ยอย่าคิดไปเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยผมจะบอกให้ ทฤษฎีของผมเนี่ยแน่นอนแต่ทฤษฎีของผมเนี่ยจะทำได้ผมต้องพูดได้ด้วยถ้าพูดได้ต้องทำได้ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้อย่าพูด ผมบอกตามตรงว่าไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ถ้าตราบใดที่คนไทยแม่งยังถูกครอบงำอยู่ทุกวันเนี่ยเจอต้นไม้แม่งยังไหว้ต้นไม้เลยเจอส้นตีนอะไรแม่งก็ไหว้ไปหมดอย่างเงี้ยถามว่ามันถูกครอบงำอย่างเงี้ยมันไม่ฉลาดเนี่ย มันรวยก็รวยไปมันคนละเรื่องกับฉลาด คนรวยกับคนฉลาดมันไม่เหมือนกันนะ ไอ้ที่มันรวยว่ามันโชคดีนะแต่ฉลาดนี่แม่งมาตามกำพืชเลยสายเลือดเลยนะแต่ไอ้คุกโง่ก็มาตามสายเลือดเลย นี่คือคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะบอกว่าการที่นายกทักษิณเนี่ยมีโอกาสกลับเมืองไทยเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับสถาบันกษัตริย์ด้วย เพราะสถาบันกษัตริย์เนี่ย มีนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ประชาชนรักเข้าบริหารประเทศทำให้ประชาชนรักไอ้พวกส้นตีนอย่าไปกวนส้นตีนเขานะมึงอย่าไปยัดข้อกล่าวหายัดส้นตีนขอร้องเลยไอ้พวกทำลายชาติทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเนี่ยแหมอยากจะตบกระโหลกก็ทีไอ้ศรีสุวรรณส้นตีนพวกไอ้ แม่ง พูดแล้วมันเขี้ยวคนเขาจะสร้างความดีสร้างประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองแต่ไอ้คนส้นตีนพวกนี้มาสร้างปัญหายัดข้อกล่าวหาให้คนดีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกส้นตีนทั้งหลายเนี่ยอย่าเข้ามากวนส้นตีนอย่าเข้ามา สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศชาติ ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยบริหารประเทศชาติเขาไม่ดีมึงก็ไม่ต้องไปเลือกเขาสมัยหน้า ปล่อยเขาทำเขาต้องการเข้ามาทำให้คนรักสถาบันกษัตริย์เขาไม่ต้องการบริหารประเทศในประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้ เขาต้องทำดีกว่าไอ้พวกทหารส้นตีนนี่แน่นอนเลยแล้วไอ้เรื่องการโกงกินเนี่ยมึงขอร้องเลย ไปดูดิไอ้การโกงระบบส้นตีนอย่างเงี้ยแม่งก็โกงกันทุกคนพานลงไม่ยังโกงเลยพานลงทุกกระทรวงไม่ยังโกงเลยแม่งเบิกค่าไม้กวาดเท่าไหร่เบิกค่าถูพื้นเท่าไหร่ฮะคือมันโกงกันทั้งสายเลือดประเทศนี้เนี่ยนะมึงไม่ต้องไปมองนักการเมืองไอ้คนที่เขารวยอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปดูถูกเขาว่าโกงนะมึงไปถามพ่อมึงดูนู่น คนไทยเนี่ยมันโกงกันทั้งชาตินะ ถ้าคนมันมีโอกาสโกงอ่ะ ไอ้ที่มันโกงเพราะมันไม่มีจะแดก มึงทำให้เขาไม่มีจะแดกมันถึงโกงนะนี่คือระบบส้นตีนเป็นแบบนี้ ก็ทำไงได้ไง มึงกราบไหว้กันมาทั้งชาติทำไงได้อ่ะมึงรักษากันไว้อ่ะมาบ่นอะไรอ่ะ ฮะ กราบไหว้กันทั้งชาติแล้วมาบ่นอะไรกัน วันนี้ จริงๆแล้วไม่อยากพูด ไม่อยากพูดไม่อยากยุ่งไม่อยากทำอะไรกับเมืองไทยทั้งนั้นน่ะเบื่อพูดมา18 ปีมันเบื่อจริงๆนะแล้วพูดไปก็ไม่ได้หาอะไรเลย พูดไปเนี่ยแม่งรางวัลที่ได้คือเป็นผู้ต้องหามั่งเป็นผู้ก่อการร้ายส้นตีนแล้วมึงอยากยัดให้กูยัดมาเลยแต่ขอพูดความจริง มึงอยากยัดข้อกล่าวหาและยัดมาเลยแต่ขอพูดความจริงและไอ้ความจริงที่พูดเนี่ยมันเป็นความจริงจริงๆและเป็นความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด จำเอาไว้ มันเป็นความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด และพูดได้เป็นความจริงด้วย นะรอมา18 ปีไอ้คนที่พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่เห็นพูดเข้าท่าสักคนเลยด็อกเตอร์ส้นตีนนี่ด็อกเตอร์นั่นมึงพูดแต่เอาแต่เข้าข้างตัวเองเอาแต่คนที่มึงชอบเอาแต่คนที่มึงรักกันคนไหนมึงเกลียดมึงไปด่าเขา ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะสรุปวันนี้ให้ฟังสั้นๆอยากจะพูดยาวแต่ไม่เอาอะนะพูดไปแล้วเดี๋ยวมันก็ทำให้คนเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าเอยยอมรับมั่งไอ้นี่พูดแล้วนะมันมีอารมณ์การพูดอย่างงู้นอย่างมันพูดแล้วมีอารมณ์จริงๆมันหาคำป่านนี้ยังหาคำตอบไม่ได้อีกเหรอสรุปให้ฟังไอ้18 ปีที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดจากไอ้สนธิไอ้สุเทพเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมานะยัดข้อกล่าวหาให้เขาไอ้สารส้นตีนไอ้พวกส้นตีนทั้งหลายไอ้พวกที่ต้องการผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยนะเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขาเนี่ยไอ้พวกนั้นไม่เอาไอ้พวกนี้เอาไอ้พวกนั้นคือรังแกเขาง่ายๆรังแกครอบครัวชินวัตรจนเขาเนี่ยต้องหนีเดินทางออกนอกประเทศแต่ผมชื่นชมนายกทักษิณผมชื่นชมครอบครัวชินวัตรมากเลยพวกคุณเนี่ยเป็นนักสู้ สู้อะไรไม่ได้สู้ใครแต่สู้กับความจริง สู้กับความจริงพิสูจน์ความจริงกับพวกคุณเป็นคนบริสุทธิ์พวกคุณเนี่ยเป็นคนดีพวกคุณเนี่ยรักชาติจริงๆพวกคุณรักสถาบันนี่แหละผมยอมรับมากเลยพวกคุณรักสถาบันกษัตริย์ พวกคุณเนี่ยอดทนทุกอย่างเลย อันนี้ผมยอมรับว่าพวกคุณเนี่ยเป็นนักสู้จริงๆนะมันผิดจากไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายเนี่ย ต้องใช้คำว่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนะไอ้พวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเนี่ยนะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรวันๆเนี่ยกล่าวหาเขามั่งใส่ร้ายเขามั่งเดี๋ยวเข้ามานู่นเข้ามานี่ปากมึงมันก็อยากจะแหมมันหมั่นเคี้ยวจริงๆคนส้นตีนพวกนี้มันหมั่นเคี้ยวจริงๆนะ พูดแล้วกับพวกมึงนี่กูพูดแล้วมีอารมณ์จริงๆนะสรุป18 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนไทยทะเลาะกันในวังนะเขากลัวว่าบัลลังก์เขาไม่มีเขาจึงเอาทหารมายึดอำนาจเมื่อทหารยึดอำนาจแล้วเนี่ยทหารมันทำงานไม่เป็นศึกมันเป็นแค่ยามเฉยๆพอเข้ามาแล้วมันมีอำนาจแล้วบริหารแล้วนะก็เข้ามาแดกกันอย่างเดียวจนมีเงินเป็นแสนล้านหมื่นล้านเนี่ยไปฝากธนาคารสิงคโปร์มั่งฮ่องกงมั่งเมืองจีนมั่งเต็มไปหมดเวลานี้เนี่ยทหารเนี่ย จากเป็นยามแม่งกลายเป็นมหาเศรษฐีนี่สรุปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย10 ปีที่ไอ้ประยุทธ์บริหารประเทศเนี่ยพลังใต้ดินเนี่ยมันเกิดขึ้นเต็มไปหมด มันต้องการลบล้างไอ้คนพวกนี้แล้วก็ลบล้างสถาบันด้วยซ้ำไปนะ ถ้านายกทักษิณไม่มาเนี่ยอีก2 ปีเนี่ยสรุปเลยนะ มันไอ้พรรคก้าวไกล มันล้มเจ้าได้แน่นอนเลยอีกไม่เกิน2 ปีเนี่ย เพราะพลังมันเริ่มขึ้นแล้วเพราะคนไทยอดยากนะ ข้าวยากหมากแพงอด แบบอดยากคือพูดง่ายๆว่าไม่มีจะแดกว่างั้นนะเริ่มไม่มีจะแดกมันก็เริ่มเกลียดสถาบันมากขึ้นทำไมเอาทหารมายึดประเทศเอาทหารมาโกงกินชาติบ้านเมืองไม่มีความผิดใครแม่งไม่เกลียดมั่งเกลียดทั้งทหารเกลียด ทั้งสถาบันนั่นแหละสรุปแล้วนะ ไอการที่เอาประยุทธ์มาเนี่ยคนไทยพลังมืดแม่งเกลียดทั้งทหารเกลียดทั้งสถาบันกษัตริย์นะอันนี้สรุปนะ ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่นายกทักษิณไม่กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองไม่เกิน2 ปีไม่มีบัลลังก์อยู่ ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นการที่นายกทักษิณกลับไปเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสถาบันสำหรับประเทศชาติ สถาบันก็อยู่รอดประเทศชาติก็อยู่ดีประชาชนกินดีอยู่ดีมีความสุขปล่อยให้เขาบริหารปล่อยให้เขาดูแลสถาบันต่อไปไอ้พวกต้องการล้มเจ้ามึงรอ รอไปเลยมึงไม่มีทางล้มได้หรอกมึงจะเกิดอีก10 พรรคก็ไม่มีทางล้มได้เพราะ 1. ข้าราชการได้ผลประโยชน์จากการมีสถาบัน 2. คนไทยแม่งถูกครอบงำ 3. ศาสนาทุกศาสนาได้ผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์โดยตรงฟังให้ดีศาสนาทุกศาสนาได้ผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์โดยตรง พระ นักบวชได้ผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์โดยตรงถามว่าใครแม่งจะล้มเจ้าวันนี้ มีแต่ไอ้ควายทั้งหลายนะคิดจะล้มเจ้า ผมเคยพูดทฤษฎีแต่ผมทำไม่ได้ผมรู้ว่ามันทำไม่ได้ นะ มันเป็นเรื่องยากมากเนื่องจากคนไทยแม่งถูกครอบงำ เมื่อคนไทยถูกครอบงำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยมันต้องปล่อยให้เลยตามเลยแล้วทำให้ประเทศชาติมันอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขอย่างผาสุกมีนายกรัฐมนตรีอย่างนายกทักษิณเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศให้ลูกสาวมาบริหารประเทศ ไม่ต้องนายกทักษิณให้ลูกสาวเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศและทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้ทั้งประชาชนอยู่ได้ด้วย ทั้งสถาบันกษัตริย์ทั้งเจ้าทั้งประชาชนอยู่ด้วยกันได้นี่คือคำตอบ สำหรับวันนี้สำหรับไอ้พวกด้อมส้มพรรคก้าวไกลส้นตีนทั้งหลายพวกมึงหุบปากกูขอร้องว่าพวกมึงหุบปากนะมึงเปิดมึงจะสร้างอีก100 พรรคมึงก็ไม่มีวันได้เป็นรัฐ
ส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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  กิโยตินบันคอศักดินา กิโยตินกิโยตินกิโยติน กิโยตินบันคอทรราช